สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แปลงลำไยพี่อมรนะคะ อยู่ที่ซอยวังสวนฟ้านะคะ วันนี้เราก็เข้ามาดูแปลงลำไย เพราะว่าพี่อมรบอกว่ายอด2เริ่มเต็มแล้วสะสมได้หรือยัง เราก็เข้ามาดูนะคะ ปรากฏว่า ควรสะสมได้แล้ว ก็ฉีดพ่นข้างบน ทางใบนะคะ จัดเป็น 0 20 40 บวกกับไมโครเมอร์นะคะ แล้วก็ทางดิน เป็น 8 24 24 เนาะ แต่ว่า พี่อมรบอกว่าก่อนหน้านี้ใส่ 16 เสมอไปแล้วนะคะ 3 รอบ 3 รอบอะทุกคน แล้วใบโคตรมันอะ ใบมันมากเลยนะ เรายังตกใจเลยเดินเข้ามาบอกเฮ้ย ใบเขียวปัดเลย เขียวแบบเขียวดำเลยอะแล้วก็ใบมันด้วย เนี่ยใบแบบใบพร้อมด้วยนะ แล้วใบใหญ่ด้วย แต่ก็แมลงก็ยังมีบ้างนะคะ เล็กน้อย ถือว่าโอเคเลยแหละ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบกันนะจ๊ะ ไปเลยจ้า สำหรับแปลงนี้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะใส่ 16 เสมอ 3 รอบแล้วจนใบมันอ่ะ ไม่ต้องใส่ 8 24 ก็ได้นะคะ เพราะว่าสารอาหารเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้ว แต่ทีเนี้ยที่เราต้องแนะนำให้ใส่นะคะ เพราะว่าฝนเห็นไหมมืดมาแล้ว ฝนกำลังจะมานะคะ ทีเนี้ยเราก็เลยต้องให้ใส่ 8 24 อ่ะเพื่อหยุดรากนะคะ เอ้ยไม่ใช่หยุดราก หยุดยอด หยุดรากได้ไงล่ะ รากมันต้องเดินต่อเนาะ หยุดยอดนะคะ ไม่งั้นน่ะ ถ้ายอดเดินอีกอ่ะ มันจะกลายเป็นยอด3สะสมไม่รู้จบนะคะ แบบเนี้ย นี่เห็นไหมใบมันนะคะ เนี่ยใบมันมากเลย ถือว่าเจ้าของสวนเขาดูแลดีนะคะ แต่ว่าบางต้นมันก็ยังจะมีใบอ่อนอยู่เนาะ ส่วนต้นไหนที่ใบแก่แล้วอ่ะ ใบมันก็จะมันมากนะคะ เดี๋ยวคิดว่าฉีดสะสมไปสัก2รอบเนี่ย จะชัดเจนกว่านี้นะคะ ว่าสารอาหารเนี่ยพร้อมมาก เราอยากให้ทุกสวนนะทำแบบนี้มากเลย เพราะว่า ถ้าทำได้แบบนี้นะคะ มันลดต้นทุนการผลิตนะคะ จริงๆแล้วอะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าสะสมอาหารได้ไม่พร้อมนะ ช่วงระยะเวลาที่ บำรุงดอก บำรุงลูกไปเนี่ย เราต้อง ใส่ธาตุรองเสริมเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นอาหารเสริม แต่ว่าถ้าทำในลักษณะเนี้ย เราใส่ปุ๋ยทางดินไปตั้งแต่ต้นเนี่ย มันจะลด ตรงส่วนที่เป็นธาตุรองออกไปนะคะ คือใส่ด้วยแต่ว่าไม่ได้ใส่เยอะ ไม่ต้องใส่บ่อย เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม ทำถึง อย่างเงี้ยทำถึง ต้อง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ เห็นอย่างนี้ก็สบายใจนะคะเนี่ยอยากให้ทุกคนทำให้ได้แบบนี้นะคะ ก็มันจะช่วย บำรุงต้นได้ทั้งหมดนะคะ พี่อมรอยู่กับเราปีที่2นะคะเนี่ย ปีที่แล้วก็อยู่ ปีนี้ก็อยู่ หิวใจมาก <laughs> แล้วพอเราเห็นเขาทำแบบเนี้ย เราก็จะแบบ มีความสุขไปกับเขาเนาะ คือโอกาสมันจะเยอะกว่าคนอื่นอะถ้าดูแลแบบนี้นะคะ ก็ โอ๊ยเหนื่อย เหนื่อยมาก ร้อนอะวันนี้ร้อนมากเลยคิดว่าฝนจะตกนะคะ ก็เลยนั่นแหละพี่อมรเขาก็เลยบอกว่าให้รีบมาดูให้หน่อย จะได้ใส่ปุ๋ยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจร้านส่งเสริมเกษตร Facebook ออยส่งเสริมเกษตรไทรงาม ช่องแดง YouTube ออยโซนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย